คลิปนี้เรามาดูขั้นตอนการเติมเงิน G wallet เข้าแอปเป๋าตังกันนะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับให้เรากดไปที่แอปเป๋าตังเลย เสร็จแล้วนะครับในส่วนของ G wallet ตรงนี้ให้เพื่อนๆนะครับกดไปที่เติมเงิน จากนั้นนะครับก็จะมีหลากหลายช่องทางที่เราจะสามารถเติมเงินได้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับมีแอปธนาคารในมือถือก็ง่ายเลย ให้เพื่อนๆเลือกไปที่แอปธนาคารที่เพื่อนๆมีนะครับจากตัวอย่างผมเลือกไปที่ธนาคารกสิกรไทยแล้วกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้มากดเลือก QR พร้อมเพย์ตรงนี้เลย จากนั้นนะครับก็จะมี QR code ที่ไว้สำหรับการเติมเงินเข้า G wallet ของเรานะครับ ให้เพื่อนๆมากดบันทึกตรงนี้เลย เมื่อกดบันทึกเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปที่แอปธนาคารที่เพื่อนๆได้ทำการเลือกไว้นะครับ จากนั้นนะครับหน้าตาของการใช้งานแต่ละแอปจะแตกต่างกันเนาะ ให้เพื่อนๆหาคำว่าสแกนจ่ายนะครับ หรือว่าสแกน ให้กดเข้าไปเลย เมื่อเข้ามาที่หน้าสแกนจ่ายแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่รูปภาพนะครับ รูปภาพลักษณะนี้เนาะ เข้าไปเลย จากนั้นก็ให้เลือกรูปภาพ QR code พร้อมเพย์ที่เราบันทึกมาจากแอปเป๋าตังนะครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดต่อไป จากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะครับมาใส่จำนวนเงินที่เพื่อนๆจะเติมเข้า G wallet ตรงช่องนี้เลย เมื่อใส่จำนวนเงินเสร็จนะครับ ให้กดต่อไป เสร็จแล้วก็จะมีให้เรานะครับตรวจสอบข้อมูล ในหน้านี้เป็นหน้าที่สำคัญมากนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับตรวจสอบข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อจำนวนเงินเนาะ ก็ตรวจเช็คให้ถูกต้องนะครับ เมื่อถูกต้องแล้วให้กดยืนยันตรงนี้เลย จากนั้นก็จะมีให้เราใส่รหัสผ่านของแอปธนาคาร เพื่อนๆก็ใส่รหัสให้เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ เมื่อใส่รหัสผ่านเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีสลิปการทำรายการให้เราในลักษณะนี้ ก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการเซฟรูปภาพให้เรียบร้อยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการเติมเงินเข้า G wallet ผ่านแอปธนาคารนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับเติมเงินเสร็จแนะนำให้เพื่อนๆนะครับไปตรวจเช็คยอดเงิน G wallet ในแอปเป๋าตังให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราเข้ามาที่แอปเป๋าตังเสร็จแล้วเนาะ ก็ให้กดไปที่หน้าหลักตรงนี้เลย เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถตรวจสอบยอดเงินจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ว่าเงินที่เพื่อนๆเติมไปเข้ามาแล้วหรือยังนะครับ หรือว่าเพื่อนๆนะครับจะไปดูประวัติการเติมเงินก็สามารถทำได้นะครับ โดยการกดไปที่รายการย้อนหลังตรงนี้เลย จากนั้นก็จะมีประวัติการเติมเงินแสดงผลให้เราในลักษณะนี้นะครับ ก็ลองไปเปรียบเทียบกับสลิปเนาะว่าข้อมูลตรงกับที่เราเติมเงินไว้หรือไม่นะครับ ก็วิธีการง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆลองไปทำกันดูนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ